กฏแห่งกรรมเรื่อง ให้อภัยทำดีด้วยใจปล่อยวาง บ่อยครั้งเวลาที่เราทำความดีแต่เราวางใจไม่เป็น ใจของเรามักจะเต็มไปด้วยความคาดหวัง แม้กระทั่งเวลาตอบแทนผู้มีพระคุณ อย่างเช่น ลูกดูแลพ่อแม่ มีหลายๆคนที่ดูแลพ่อแม่แล้วบ่นว่ามีแต่ความทุกข์ เพราะว่ามีแต่เราคนเดียวที่ดูแลพ่อแม่ แต่พี่น้องคนอื่นๆไม่มาสนใจเลย พี่น้องคนอื่นเขาไม่มาดูดำดูดีพ่อแม่ ก็โกรธคับแค้นใจ ผลก็คือ ลูกช่วยเหลือพ่อแม่ดูแลพ่อแม่ด้วยความทุกข์ แทนที่จะรู้สึกว่าใครเขาจะทำหรือไม่ทำเป็นเรื่องของเขา แต่เราจะยังทำหน้าที่ของเรา คือตอบแทนบุญคุณผู้เป็นพ่อเป็นแม่ เพราะพ่อแม่เลี้ยงดูแลเรามาตั้งแต่เล็กๆแล้ว ส่วนพี่น้องคนอื่นที่เขาปล่อยปละละเลย นิ่งดูดาย อย่างไรเป็นเรื่องของเขา เขาทำอย่างไร เขาก็จะต้องได้รับกรรมอย่างที่เขาทำนั่นแหละ เราไม่ทิ้งหน้าที่ของเรา ไม่ละเลยคุณธรรมของตน ถ้าวางใจแบบนี้ได้ การทำความดีนั้นก็จะเกิดความสุขและยั่งยืน อย่าไปเอาปฏิกิริยาหรือสายตา หรือการกระทำของคนอื่นๆ มาเป็นเงื่อนไขในการกระทำความดีของตน เมื่อได้ช่วยใครไปแล้ว เขาจะไม่สำนึกในบุญคุณไม่ตอบแทนก็เป็นเรื่องของเขา แต่ตัวเราก็ยังช่วยเหลือคนอื่นต่อไป เพราะการช่วยเหลือเป็นคุณธรรมและเป็นหน้าที่ของเราชาวพุทธทุกคน ถ้ารู้จักรักตนก็ต้องพยายามทำความดี และความดีอย่างหนึ่งก็คือ การช่วยเหลือผู้อื่น ถ้าเราวางใจเป็น การทำความดีก็นำมาซึ่งความสุขใจได้ และก็จะช่วยให้ทำได้อย่างต่อเนื่อง แต่ถ้าตัวเรามีเงื่อนไขมาก เพราะวางใจไม่เป็น ก็จะทำความดีด้วยความทุกข์ สุดท้ายก็เลิกทำความดีไปเลยก็มี เมื่อไม่ทำความดีผลเสียก็จะเกิดกับตัวของตนเอง ความดีเป็นส่วนที่ช่วยเติมความสุข เติมกุศลให้กับชีวิตและจิตใจของตน บ่อยครั้งทำความดีแล้ว แต่ก็ยังมีคนมารังแก เอารัดเอาเปรียบ มาทำร้าย อาจจะเป็นคนที่เราเคยช่วยเหลือเขาไว้ด้วยซ้ำไป พอเจอแบบนี้ก็โกรธ ความโกรธเกิดขึ้นเมื่อโดนถูกกระทำ ไม่ว่าจะด้วยคำพูดหรือพฤติกรรมก็แล้วแต่ หลายคนเวลาโกรธก็เก็บเอาความโกรธนั้นเอาไว้ หวงแหนความโกรธนั้น ทั้งๆที่ความโกรธมันเผาลนจิตใจเสมอ อย่าว่าแต่มีคุณธรรมเลย หากรักตัวเองแล้วแค่นี้ก็เป็นเหตุผลมากพอให้เราตระหนักว่า ควรสลัดความโกรธนั้นออกไปเสีย แล้วจะสลัดอย่างไรล่ะ สลัดด้วยการให้อภัย หลายคนหวงแหนความโกรธจนกระทั่งไม่ยอมให้อภัย มีเงื่อนไขมากมาย เช่น ฉันจะให้อภัยเขาได้ก็ต่อเมื่อเขามาขอโทษฉันก่อนถ้าเขาไม่มาขอโทษฉัน ฉันก็ไม่ให้อภัยเขาเด็ดขาด ถ้าทำเช่นนี้ก็ถือได้ว่าไม่รักตัวตนเอง เพราะว่ามันเป็นการสะสมเป็นการหวงแหน ปล่อยให้ความโกรธนั้นเผาผลาญรนจิตใจ ยิ่งโกรธก็เหมือนกับเอามีดมากรีดแทงใจให้เกิดเป็นแผล แต่ถ้ารักตัวเองหรือถือว่าตัวเองมีคุณธรรมด้วยแล้ว ยิ่งต้องรู้จักให้อภัย เพราะการให้อภัยเป็นความดีอย่างหนึ่ง แต่เป็นความดีที่ต้องอาศัยการฝึกจิตใจทำใจ และปล่อยวางด้วย ถ้าเราไม่รู้จักการให้อภัย ก็ไม่ต่างจาก ผู้ชายคนหนึ่งชายคนนั้นกำลังจะข้ามถนนอยู่เป็นทางม้าลายเสียด้วยแล้วก็ถูกรถเฉี่ยวชน จนเขาได้รับบาดเจ็บ รถคันนั้นเมื่อชนเขาแล้ว ก็ไม่หยุดลงมาดูช่วยเหลือผู้บาดเจ็บยังคงขับรถต่อไป อย่างนี้เรียกว่าตีนผี ขณะที่ชายคนนั้นกำลังนอนเจ็บอยู่บนถนน ก็โชคดีมีรถพยาบาลมาทันท่วงที แต่ว่าชายคนนั้นไม่ยอมลุกขึ้นมาบนรถพยาบาลเอาแต่พูดว่า ฉันจะไม่ยอมขึ้นรถพยาบาลเด็ดขาดจนกว่าไอ้ตีนผีคนนั้นมันจะมาขอโทษฉัน ถามว่า ชายคนนั้นทำถูกหรือไม่ฉลาดหรือไม่ เวลาที่คนเราเจอเหตุการณ์แบบนี้ อย่างแรกที่ต้องทำก็คือรีบไปรักษาตัวเสีย ถ้ามีรถพยาบาลมารับก็ควรให้ความร่วมมือ เพื่อไปเยียวยารักษาตัวให้หายจากความเจ็บปวด เวลาปวดกายเวลาประสบอุบัติเหตุตีนผีจะมาขอโทษเราหรือไม่เราไม่สนใจ อันนั้นเอาไว้ทีหลัง แต่เราต้องรีบไปเยียวยารักษาตัวเองเสียก่อนรีบไปหาหมอรีบขึ้นรถเพื่อไปรักษาตัวเอง เวลาที่ร่างกายมีบาดแผลทำอย่างนั้น แต่แปลกเวลาที่จิตใจเรามีบาดแผลทำไมไม่ทำอย่างนั้นบ้างล่ะ ถ้าเรารักตัวเราจริง เวลามีบาดแผลที่เกิดจากความโกรธหรือเกิดจากใครบางคนทำร้ายจิตใจ ถ้าเรารักตัวเราเองจริงเราก็ยิ่งต้องพยายามหาทางเยียวยา รักษาแผลในใจนั้นเยียวยาอย่างไร เยียวยาด้วยการให้อภัย โดยไม่รอว่าเขาจะมาขอโทษเราหรือไม่ นั่นเป็นเรื่องทีหลัง คนที่รักตนหรือฉลาดมีปัญญาเขาย่อมเยียวยาจิตใจของตัวเองก่อน การให้อภัยเป็นยาที่สมานแผลได้ในจิตใจ แต่ถ้าเราตั้งเงื่อนไขว่าจะให้อภัยเขา ต่อเมื่อเขามาขอโทษฉันก่อนอย่างนี้ถือว่ายังไม่ฉลาดพอ ถือว่าเราไม่รักตัวของเราเองจริง ยังไม่ต้องพูดถึงเรื่องการมีคุณธรรมการทำความดี ที่จริงก็รวมไปถึงการรู้จักให้อภัยด้วย มันไม่ใช่แค่มีผลดีกับคนอื่นอย่างเดียว มันมีผลดีกับตัวเราด้วย จึงบอกว่าเวลาทำความดีการทำใจก็สำคัญนะ ถ้าเราทำความดีแล้วแต่ไม่รู้จักทำใจเช่น ไม่รู้จักปล่อยวางความคาดหวังหรือเอาการกระทำของคนอื่นมาเป็นเงื่อนไขในการทำความดี การทำความดีของเราก็จะตามมาด้วยความทุกข์หรือไม่ยั่งยืน เพราะว่าเกิดความท้อแท้ท้อถอย อีกทั้งยังทำให้ความดีของเราไม่ได้เป็นความดีที่บริสุทธิ์อีกด้วย ดังนั้นเวลาที่ใครมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำความดีก็อย่าลืมการฝึกจิตใจคือทำใจให้เป็น นอกจากรู้จักปล่อยรู้จักวางไม่ยึดติดในความคาดหวังผลแห่งความดีแล้ว หรือไม่เอาการกระทำของคนอื่นมาเป็นเงื่อนไขมาเป็นอุปสรรคขัดขวางการทำความดีของเราแล้ว ยังรวมถึงการเข้าใจความจริงของชีวิต คือเข้าใจว่าทำความดีก็ย่อมมีคนไม่เข้าใจ มีคนนินทาว่าร้ายเพราะว่ามันเป็นเรื่องของโลกธรรมแปดที่ไม่มีใครหนีพ้นได้ รวมทั้งตระหนักว่าจะทำความดีอย่างไรก็ยังต้องเจ็บต้องป่วย ทำดีอย่างไรก็ต้องเจอความพลัดพรากสูญเสียอย่างที่เราสวดมนต์ในบทที่ว่า อภินหปัจจเวคขณะ เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา เราจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งนั้น คำว่าเราคือทุกคนจะเป็นคนชั่วหรือคนดีก็ตาม คนดีก็ต้องเจอ เวลาเจอความเจ็บความป่วยเจอความพลัดพรากก็ให้มองว่ามันเป็นธรรมดาอย่าโอดครวญว่าทำไม ฉันทำความดีแล้วจึงต้องมาเจอแบบนี้ ไม่มีความท้อถอย ยังมุ่งมั่นตั้งใจทำความดีต่อไป ฉะนั้น ข้อที่เป็นหัวใจของจริยธรรมเว้นชั่วทำดี ต้องทำคู่กันตลอดเวลา และทำดีกับทำใจหรือทำจิต ก็ต้องคู่กันตลอดเวลาด้วยเช่นกันจึงจะเกิดผลงอกงามและดีงามกับผู้อื่นและกับตัวเราเองอีกด้วยนั่นเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ